คิมครับ
ครับ
วันรายการวันหนึ่งเจ็ดสามคิมก็จะไปต่อยด้วยนะ รายการนี้นักมวยไทยเลยต่อยมาต่อยเนี่ยเยอะด้วยเยอะมากๆเลยเราอยากจะถามความคิดเห็นนะครับเราอยากจะได้ยินคอมเมนต์จากคิมครับวิพากษ์วิจารณ์คู่มวยในรายการครับก็จะเน้นๆไปที่นักมวยไทยเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คิมนะฮะอ่ะเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ
สแตมคานะครับ
ผมว่าสแตมป์อยู่แล้วครับ
เออเพราะอะไรครับ
ชอบสแตมป์ครับชอบสแตมป์อยู่แล้ว
อืม
ครับ
อืม
คู่ที่สองยูกิกับซุปเปอร์เล็กครับ
อ่า
ยังไงก็ซุปเปอร์เล็กครับเอาคนไทยครับ
อืมอันนี้
เชียร์คนไทย
อันนี้สงครามหักขายนะ
ใช่แต่ผมเชียร์คนไทยเอาซุปเปอร์เล็กครับ
อ่า เชียร์คนไทยนะครับ
ครับ
นารากะกับหนุ่มสุรินทร์ครับ
ตากับหนุ่มสุรินทร์อันนี้หนักครับ ผมชอบทั้งคู่เลยผมว่าหนุ่มสุรินทร์เขาเฟี้ยวดีอะผมชอบการในการออกอาวุธของเขามากเลย
อืม อืม
อืมแต่ว่าเอาเอาหนุ่มสุรินทร์ครับเชียร์คนไทยก่อนดีกว่า
อืม อันนี้นาฏกาพูดถึงนี่เคยเจอเคย
เคยเจอสนิทกันครับสนิทกัน
ออกสื่อกันก็เคยมาซ้อมที่เนาะ
ใช่ครับไปอยู่ญี่ปุ่นก็เล่นกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเล็กๆครับแล้วก็
อ๋อ อ๋อก็ยังเป็นเด็กๆอยู่ในตอนนั้นนะฮะสำหรับนาฬิกา
ใช่ใช่ครับสนิทกัน
ครับ
รถถังกับน้องโอครับ
อ่าชอบความหนุ่มความแก่งครับเอารถถังก่อนครับ
อืม
อืมแล้วปิดท้ายที่ซุปเปอร์บอลกับอาซากิโนริครับ
อ่า ซุปเปอร์บอลครับพี่อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
อืม อืม
ใช่ยังไงก็ซุปเปอร์บอลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคิมขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
มากครับ